สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่นะคะ สินค้าดีๆจากห้างหุ้นส่วนจำกัดตอง 8 เครื่องกรองน้ำนะคะ หรือ JRD Water Center กิจการเดียวกันนะคะ สามารถ กด subscribe เพื่อติดตามผลงานดีๆของเราได้นะคะ วันนี้จุ้ยจะมาแนะนำนะคะ เครื่องล้างขวดน้ำนะคะ 24 หัวฉีดนะคะ ฉีดพร้อมกันเลยนะคะ 24 หัวนะคะ มาพร้อมกับกล่องควบคุมนะคะ ตัวนี้มีมอเตอร์มาให้ในชุดวิธีการใช้งานสามารถเหยียบแล้วน้ำก็จะไหลขึ้นมาในขวดได้เลยนะคะ ตัวนี้เรามี เป็น ตัวที่ล็อกคอขวดนะคะ และก็จะเป็นตัวแผงใส่ขวดน้ำนะคะ วิธีใช้ก็เอาขวดน้ำใส่ลงไปนะคะ ตั้งขึ้น แล้วเวลาพอขวดน้ำเต็ม เอาขวดน้ำมาใส่ทุกช่องนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นล็อกล็อก แล้วก็คว่ำหน้า ลงไปนะคะ ฉีดล้าง เอาเท้าเหยียบนะคะ ฉีดล้าง ฉีดล้างเสร็จน้ำขึ้นมาก็หงายขึ้นมาใช้งานง่ายนะคะ ตัวนี้เราออกแบบมาที่จะให้ลูกค้าใช้งาน ด้วยความสะดวกสบายและประหยัดเวลานะคะ ไม่ต้องหยิบเข้าหยิบออกทีละขวดนะคะ ตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างดีกันสนิมนะคะ สแตนเลสอย่างหนานะคะ ไม่ใช่แบบอ่อนๆไก่กาอาราเล่มเราไม่ทำนะคะ ตัวนี้มีกล่องไฟมาให้นะคะ มีกล่องไฟมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ ใช้งานได้ง่ายๆเลยนะคะ ตัวเครื่องนะคะจะมีมอเตอร์1ตัวนะคะ เดี๋ยวจะให้มาดูดีไซน์นะคะ ดีไซน์ที่เราออกแบบเป็นอ่างนะคะ เป็นอ่างแบบวงเขาเรียกว่าอะไร ครึ่งวงกลมเนาะอ่ะเดี๋ยวจะมาให้ดูความเงางามของเขานะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 17,900 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ใช้งานเป็นปลั๊กไฟ หรือถ้าลูกค้าต้องการที่จะแบบได้แบบระบบ safety ก็สามารถเอาไปเปลี่ยนแบบเป็นแบบเบเกอร์ได้นะคะ ตัวนี้มีตัวล็อกอย่างดีนะคะ สินค้าเราเลือกวัสดุอย่างดีมาให้บริการลูกค้านะคะ ตัวนี้ออกแบบให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ส่งสินค้าของลูกค้านะคะ เป็นเครื่องออเดอร์นะคะ อยู่ที่จังหวัดหนองคาย ส่งคุณเปิ้ลนะคะ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะติดต่อสอบถาม หรือสั่งผลิต เครื่อง บรรจุกึ่งอัตโนมัติ หรือจะเป็นเครื่องล้างชนิดอื่นๆนะคะ หม้อต้มปลาร้า หม้อกวน เครื่องปิดฝา และงานสเตนเลสหรือระบบ รายการผลิตอื่นๆ สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมา เอาผลงานดีๆมาฝาก ทุกๆท่านใหม่ในครั้งหน้านะคะ ฝากติดตามผลงานของห้างหุ้นส่วนจำกัดตอง 8 เครื่องกรองน้ำและ JRD Water Center ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ